และที่อยู่ด้านหลังของเรานะครับ เป็นรถตู้สไตล์ผู้บริหารแสนหรู
หรือ ไม่เขาคือรถครอบครัวขนาด7ที่นั่งที่ซื้อไปแล้วต้องได้ใช้แน่นอนค่ะ
มันก็คือ Toyota Alphard นั่นเองนะฮะ
โอ้โห
อ้าวขึ้นไปสุด ขึ้นไปก่อน
ยกก่อนยก อุ้ยเฮ้ย
เอ้ย เอ้ย
A few moments later.
สวยเลยไหม
เอาหน้ามาชนกันเป็นไงสวยมากคันนี้สวยมาก
เลือกไม่ถูกจริงๆเลยว่าจะเอาสีขาวหรือจะเอาสีดำ
คนเขาดูดวงมา
อ๋อ
บางคนบอกไม่ถูกโฉลกกับสีขาว
งั้นก็มีสีดำไง
มาเอาสีดำบางคนไม่ถูกโฉลกกับสีดำมาเอาสีขาว
ก็ไปเอาสีขาว
เรามีให้เลือก
ใช่
มีช้อยให้เลือกซึ่งบอกเลยว่าสองคันเนี้ยออปชั่นไม่ได้ต่างกันเลย
ไม่ต่างกันเลย ตัวท็อปสุดทั้งคู่เบาะมิกกี้เมาส์ทั้งคู่ไฟฟ้า4ตัวทั้งหมด
โอ้โห โอ้โห อะไรจะล้ำขนาดนี้
นั่งสบายทั้งคู่เหมือนกัน
นั่งสบายจริงไปลองนั่งมาแล้ว
และที่อยู่ด้านหลังผมนะครับ คันสีดำนี้เป็น Alphard SC Package นะครับ ตัวท็อปสุดนะครับ ปี 2021 มากับเลขไมล์น้อยๆเพียง
น้อยอีกแล้วน้อยทุกคัน
น้อยจริงๆ
น้อยทุกคัน
50,000 กิโล
แล้วก็หนูอยู่กับ Toyota Alphard 2.4 SC ตัวท็อปเหมือนกันค่ะแต่คันนี้ปี 22 ไมล์น้อยน้อยกว่าคันนู้นอีกไมล์แค่ 28,000 กิโลเท่านั้นค่ะ
โอ้โห Alphard ของเราไมล์น้อยๆทั้งนั้นเลยนะเนี่ย
สีขาวอะสีขาวไมล์น้อยมาก
อ้าวแต่สีดำก็สวยอีกแบบ
ไมล์ก็น้อยอยู่ค่ะไม่เกินแสน
กระจังหน้าเขาจะเป็น ลาย เขาเรียกอะไรวะ
เขาเรียกลายอะไร มันคือ Transformer อะค่ะ
เป็นลาย Transformer นะ
<laughs> ไม่รู้เรียกว่าอะไรแต่ว่า
มันคล้ายๆคล้ายๆแบบตัดเหมือนแบบเหมือน diamond grille diamond cut diamond grille อะไรเหมือนกันนี่แหละ แต่ว่ามีโครเมียมเป็นเส้นๆหรูมาก
ใช่ แล้วก็โลโก้อยู่ตรงกลาง
ใหญ่บึ้ม
ตะโกนมาเลยว่าเอาพาดฉันคือเอาพาด
เอาผาด
<laughs> ไหนตะโกนใหม่
โอเค เอาผาด
โอ้โห
<laughs> เอาผาดมาแล้ว มาพร้อมกับไฟหน้านะครับ ที่เป็นโปรเจคเตอร์ LED เต็มระบบเลยนะครับ
โห
เป็นไฟลูกแก้วทั้ง 3 ดวง ทั้งไฟสูง ไฟสองทางนะครับ แล้วก็ daylight นะครับ ที่ติดตลอดสวยตลอด
โอ้สวย
fog lamp เขาก็เป็น LED เช่นกันนะครับ
ใช่ สวยมากสว่างสว่างบอกเลย
ทั้งคู่เลย สองคันนี้มีจุดแตกต่างกันที่ชุดแต่งนะครับ คันนี้ได้ชุดแต่งจากกอโตว่าสำนักที่เอาผ่าทุกคันเข้าไปหาออปชั่นกันนะฮะ
โห
และคันนี้ชุดแต่งเดิมๆเลยนะครับจากออกรถมาเลยก็คือ
แต่ง นี่ค่ะ
LX Mode นะฮะ
LX Mode ค่ะนี่โลโก้เขาอยู่ตรงนี้เลยค่ะ
ความแตกต่างก็จะอยู่ที่ว่ากอโตว่าเนี่ยเขาจะออกสวยดุดันหน่อยนะครับ แล้วก็ตัว LX Mode เนี่ยจะดูหรูเนาะ
ใช่ใช่ไป
ลงตัวแล้วสำหรับรถที่เป็นสีดำก็จะต้องดูดุๆนิดนึงนะครับส่วนรถสีขาวก็จะต้องดูหรูนิดนึง
อัต ราการกินน้ำมัน
อัตราการกินน้ำมันบอกเลยว่าขับทางไกลนะครับ
อยู่เท่าไหร่
12-13 3 กิโลเมตรต่อลิตรต้องมี
โอ้โห ประหยัด ประหยัดนะประหยัดมาก
ประหยัดมากเพราะเรานั่งได้หลายคนนะครับฮะ
ไปกันทั้งตำบลเลยอะค่ะ
ใช่
ไม่พอต่อพ่วงเอา ได้ไหม
ไม่พอต่อพ่วงเอา
ต่อพ่วงเอา
ใช่
ซื้อสองคันดีกว่าไม่ง่ายสุด
โถคิดได้เลย
เฮ้ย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 
ถ้าไม่พอถ้านั่งกัน7คนแล้วยังไม่พอซื้อ 2คันสิฮะ
บ้าน มี13 คนทำไง14 คน
ว่ามี 13คน
อ่ะ14 คน
ไปออกคอมพิวเตอร์ดิ
เฮ้ยไม่เอาจะนั่งสอน
อ๋อ
นี่เลยสองคัน
อยากนั่งสบายๆ2คัน
คันละ7 คนมาที่แม็กกันต่อเลยดีกว่าค่ะ แม็กสองคันนี้นะคะ ก็มีขนาด 18 นิ้วค่ะเป็นแม็กอลลอยสีดำนะคะตัดกับโครเมียมสวยๆแบบนี้แล้วบอกเลยว่าแม็กรุ่นนี้จะมีเฉพาะตัวท็อปเท่านั้นไม่ท็อปไม่มีสิทธิ์ใส่เอ้ยมีสิทธิ์มีต้องไปซื้อเอา
มีสิทธิ์ใส่ก็คือเอา ใช่สำหรับใครที่ออกตัวท็อปมาแล้วก็ไปเปลี่ยนแม็กลายอื่น
ไปซื้อเอา ไปเปลี่ยน
BBS นู่นนี่นั่นก็จะเหลืออันเนี้ยไปใส่ให้กับรุ่นที่ไม่ท็อป
อ๋อ ไม่ท็อปใส่ได้ไม่ท็อปใส่ได้
ใช่ ไม่ท็อปใส่ได้ขนาดเดียวกันทุกอย่างเดียวกันนะครับ
แต่ถ้าซื้อสองตัวนี้ไปไม่ต้องไปหาซื้อเลย
ไม่ต้องใช่
มีมาอยู่แล้ว
มีมาอยู่แล้วยกเว้นจะไม่เอา
ใช่ <laughs> ถ้าไม่เอาก็ไปขายเปลี่ยนแม็กใหม่
ได้ราคาด้วยบอกให้
เฮ้ยยางเอ้ยแต่ยางเอ้ยเขาต่างกันอยู่นะ
แล้วทีนี้ ยางต่างกันนะครับคันดำเนี่ยรัดมาพร้อมกับยาง Pirelli ใหม่ๆเลยปี 23 แล้ว Pirelli เนี่ยเขาก็จะออกแนวสปอร์ตเกาะถนนสุดๆแต่ถามว่าแข็งไหมไม่แข็งนะครับไม่ดังด้วยเป็นยางที่ไว้ใจได้เลยนะครับแต่สำหรับใครที่อยากได้นุ่มเงียบ
โอ้โห
ก็เป็นโตโยทานผาด
โอ้โห
ซึ่งเขามีร่องรับเสียงร่องเกาะถนนเกาะเหมือนกันแต่เขามีร่องรับเสียงให้ความเกาะถนนเนี่ยไม่เกิน120ทั้งคู่ทำได้ดีทั้งหมดนะครับแต่ว่าในความเร็วที่เกิน104 105ไปแล้วเนี่ยเจ้าตัวนี้ก็จะเกาะถนน
เกาะมากกว่า
รู้สึกมั่นใจกว่า ใช่
สองคันนี้เป็นประตู keyless นะคะ
สามารถคล้องมือเปิดได้ทั้งคู่หน้าเลย
นี่เลยนี่
เปิดปุ๊บเข้ามา
แต่ก็ล็อกได้นะ นี่เลย โดยการกดได้จากตรงนี้ค่ะ เนี่ยล็อกแล้วค่ะเรียบร้อย
เป็น keyless นั่นเองใช้การทัชนิ้วได้หมดเลยนะครับ
สะดวกสบายต่อการใช้งาน
แล้วก็ประตูสไลด์ไฟฟ้าสามารถกดปุ่มได้
สไลด์ไวนะ
แล้วก็ ไวเรื่องเอาผ่านไว้ใจประตูสไลด์ของเขาได้เลยนะครับ
ไวไวมากๆโอเคใช่แล้วก็เวลาฝนตกไม่ต้องกลัวเปียก
ไวที่สุดในรถตู้แล้วกัน โอเค
เพราะมันเปิดปิดไวมาก
เราไม่ทันได้เปียกเลยเบาะจะดูคันไหนก่อนดี
ดูภายใน มันเหมือนกันหมดเลย
มันเหมือนกันแล้วสวยเหมือนกันด้วย
ดูของพี่ดีกว่า
ดูคันขาวก่อนก็ได้
มาดูคันนี้ดีกว่าค่ะ
โอเค
เฮ้ย
ขึ้นไปนั่งเป็นไงโอ้โห
เฮ้ย
นี่ต้องปู
นอน
นี่เลยนะเนี่ยปูพรมแดงก่อนลงเลยนะเนี่ย
ไม่ เข้าใจคำว่าราชนิกูลไหม
นิกูลเลยใช่ไหม
อย่ากวนพี่จะนอนเพิ่ม
อ้าวงั้นผมรีวิวโอเคนอนไปนะเอ
<laughs> นี่ ambient light
ทั้งกลางวันกลางคืน Ambient Light นี่สามารถเปิดให้ติดได้ตลอดเวลา
ปรับได้ด้วย
ใช่ปรับได้ถึง16สีด้วยกันเปลี่ยนได้จากแผงควบคุมที่อยู่ด้านบนนี้ได้เลยนะครับจะเขียวจะเหลืองจะฟ้าใครชอบสีไหนปรับได้ตามใจเลยนะ
อ๋อ
ซึ่งแผงควบคุมที่ผมจิ้มอยู่ตรงนี้มีทั้งแอร์ sunroof
บอก
Ambient Light นะครับแล้วก็แสงไฟภายในห้องด้วย
อ๋อนี่ปรับว่าแอร์ลงตรงไหนได้ลงตรงนี้
นะ ใช่ แล้วก็สามารถปรับได้ด้วยนะว่าแอร์จะลงเป่าหัวอย่างเดียวหรือเป่าหัวกับเท้าเหมือนรถเก๋งเลยไหมใช่เหมือนเลยแล้วถัดจากตัวแผงควบคุมเจอจอใหญ่มาก
โห
ใหญ่
เหมือนจอที่บ้านเหมือนจอโทรทัศน์ที่บ้าน
มาก นี่จอโทรทัศน์แท้ๆ
ไม่ใหญ่ไม่เท่าไหร่แต่ภาพความคมชัดเขาอะ ละเอียดสุดเลยนะคะเนี่ย
ละเอียดละเอียดมาก
โอ้โห
เบาะหลังเขาก็มี belt มาให้ซึ่งใช้งานง่ายเหมือนเบาะหน้าเลยนะครับ
อ๋อนี่
เสียบเข้าไปเจาะนี่
ไว้อ่านหนังสือ
ฮะ
ไม่รบกวนชาวบ้านด้วยไม่รบกวนชาวบ้าน
ไฟ อ่านหนังสือก็มีให้นะครับ
กดใครกดมันเลย
กดใครกดมันมียันข้างหลังเลยนะไม่ใช่แค่คู่เบาะหน้า
แอร์มี3โซน มีให้ใช้ของใครของมันเหมือนกันค่ะ
แอร์ก็มีให้ 3โซน ฮะ
แล้วก็นี่เลยสลูป เฮ้ย
ไฟฟ้า
โอ้โห เป็นไง นอนดูหลังคา
ดู นอนดู ขี้จิ้งจก
แผ่นฝ้าแผ่นฝ้า
แผ่นฝ้าแผ่นฝ้า
แผ่นฝ้าไม่เอาไว้นอนดูดาว
อ๋อ
นี่ไงเฮ้ยมันเปิดได้สุดนะเนี่ย
เปิดได้สุดเปิดได้สุด
เป็นไง
เนี่ยสำหรับใครที่เอารถไปแคมปิ้งนะวางที่นอนด้านหลังเปิดนี้ไว้นอนดูดาวได้สบายเลยสวยหรู
โอ้โห ไม่ ไม่เข้าใจว่าที่วางแก้วเขาจะเยอะไปไหน
โรแมนต์ ที่วางแก้วด้านหน้านะครับมาไอ้ที่เบาะกลางเนี่ยก็มาละ4ตำแหน่ง
ดู บ้าตรงนี้อีกสอง
6 ตำแหน่ง
ไม่รู้
อันนี้เขาเอาไว้ให้เบาะหลังแต่เบาะหลังก็ยังมีที่วางแก้วอีกนะ
อ๋อ มีอีก
ก็คือ
ไม่รู้จะกินอะไรกันนักหนาอันนี้ก็วางของวางโทรศัพท์ได้
วางของได้
นี่ไงไม่วางโทรศัพท์นี่ไงชาร์จอยู่ตรงนี้
ในชาร์จ
นี่ไงแล้วก็วางตรงนี้
แล้วก็ช่องชาร์จ USB นะครับอยู่ตรงนี้นะ
เออใช่นี่ แล้วก็ช่องเก็บของ
ช่องเก็บของมาให้เยอะเลย
อะไร อันนี้คืออะไร
อันนี้ของแถม น่าจะเป็นของแถมนะฮะ
ของแถม
จากเจ้าของเก่า
นี่ถ้ากลัวร้อน
ม่านบังแดดก็มีมาให้ไม่ต้องไปติดม่านอะไรเพิ่มแล้วเก็บ
นี่เลย มันไม่เกะกะ
ได้เนียนเกะไม่เกะกะ
ใช่มันไม่เกะกะมันไม่เหมือนอารมณ์ผ้าเนาะที่แบบรูดไปรูดมา
ใช่ใช่แล้วความใส่ใจการดูแลรถเนี่ยดูกันยังไงคันนี้มาดูตรงนี้เลยเดี๋ยวถอยให้ดู ชึบ ที่วางของโต๊ะวางของระหว่างคันเนี่ยติดสติกเกอร์มาไม่ให้อะไรรู้ป่ะข้างล่างเนี้ยมันเป็นลายไม้
เอา อันนี้สติกเกอร์เหรอตอนแรกนึกว่ามันเลอะ
ใช่ ไม่ได้เลอะ
เอาเข้าใจว่าเลอะสิตอนแรกนึกว่าไม่ได้
ใครวางของวางอะไรอย่างเงี้ยเขาจะได้ไม่เลอะไม่ทำให้ลายไม้ตรงเนี้ยเป็นรอย
อ๋อ เขาดูแลดีมากเลยนะ
ใช่เขาใส่ใจดูแลรถ
โอ้โห
เมื่อกี้คือเราเลื่อนเบาะกลางใช่ไหมให้แบบว่ากว้างดูกว้างนั่งสบายแต่อันเนี้ยคือที่นั่งที่เราใช้ปกติเลย ประมาณเนี้ย
อ๋อ
เราใช้พื้นที่ประมาณเนี้ย อ่ะถอยให้แก๊กหนึ่ง แล้วดูพี่นุ้ยเหลือเลกรูมเท่าไหร่
ไม่ไอ้เหลือไม่เท่าไหร่ตอนแรก
อ้าว เหลือไม่เท่าไหร่
นึกว่า ไม่ตอนเหลือเยอะเหลือเยอะไม่ฉันว้าวตรงนี้นึกว่าจะนั่งเมื่อยเปล่าเลยนี่
เอนได้
เฮ้ยนี่นอน
เอนได้นอนได้
นี่นอนเลยนะเนี่ย
ใช่
เฮ้ยเอ็นได้เยอะ เขาเรียกว่ากี่ระดับอ่ะไม่ต้องหูนับไม่ได้เลยดีกว่านี่มันนอนอารมณ์นอนได้เลยนะ
มันเอนได้เหมือนเบาะคู่หน้ารถ
อ๋อนี่
ทั่วไปเลยอ่ะ
โอ้ดูสิดูสิ
ใช่แล้วก็ตัววางแขนก็มีมาให้ใช่ไหมปรับระดับด้วย
เอาขึ้นมา ถ้าเอาขึ้นอ่ะนั่งได้3 ตำแหน่งแต่ถ้าเอาลงอ่ะนั่งได้แค่2นี่ไงปรับลงมานี่ไงเท้า
ใช่
นั่งสบายอ่ะนี่ไงนี่ไงไม่เมื่อยนะ
เพราะฉะนั้นเบาะข้างหลังนะครับเป็นราชินิกูลได้เหมือนกัน
และที่ชอบตรงที่ว่าพี่ชอบตรงจอใหญ่เนี่ยเพราะพี่อยู่แถวหลังอะ
จอใหญ่
มองชัดมาก
ข้างหลังยังเห็นอยู่
ใช่
ฮะ
ไปดู ห้องผู้ขับขี่ดีกว่าไปคันนู้นบ้างได้ไหม
เดี๋ยวไปดูห้องผู้ขับขี่คันโน้นต่อ
ไปคันดำต่อดีกว่า
นะ โอเค
ไป
มาต่อกันที่ภายในของเจ้าสีดำต่อนะครับเป็นออปชั่นการขับขี่ของด้านหน้านี้นะครับ
ปื้มรีวิวไปเลยนะเดี๋ยวพี่นั่งรอ
ได้เลยพี่
เฮ้ยนี่จอ
ฮะ ไม่ต้องกลัวว่าจะน้อยหน้าคันขาวเพราะ
เท่ากัน
ขนาดเท่ากันนะครับใหญ่บึ้มเลย
เท่ากันเลยค่ะโอ้โหบอกแล้วว่ารถเหมือนกันต่างกันแค่ปี
ใช่ สี
สีปีเลขไมล์ราคา
เลขไมล์ ใช่
แค่นั้น
ชุดแต่งนิดนึง
โอเค
คอนโซลนะครับหุ้มด้วยหนังสีดำตัดกับลายไม้ piano black และมีเส้นโครเมียมคาดอย่างนี้เพิ่มความหรูหราดูสวยงามมากๆนะครับเบาะของเจ้า Alphard เนี่ยก็จะเป็นเบาะหนังสีดำทั้ง 7 ที่นั่งเลยนะครับพร้อมด้วยการปรับไฟฟ้า 4 ตัวคู่หน้าและก็คู่หลังซึ่งคู่หน้าเนี่ยจะปรับได้ 10 ทิศทางนะครับสำหรับคุณผู้หญิงซึ่งตรงนี้ส่วนใหญ่จะเป็นที่นั่งของคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายนะครับปรับได้ 8 ทิศทางเพราะจะไม่มีดันน่องขึ้นมานั่นเองนะครับมาถึงที่พักแขนของเจ้าคันนี้บ้างดีกว่าที่พักแขนบอกเลยว่าใหญ่โตอลังการมากๆนะฮะถ้าเปิดออกมาก็จะเจอกับพื้นที่การเก็บของนะครับที่ใหญ่มากโอ๊ย เจออะไรเนี่ย โอ้คันนี้นะครับมาพร้อมกับรีโมทควบคุมจอหลังได้ด้วยนะ
โอ้ยเอามาให้พี่เลย
ให้พี่เนยไปเล่นนะครับ ซึ่งบอกเลยว่าเก็บของได้เยอะมากๆมากๆเลยนะครับ นอกจากเก็บของได้แล้วเนี่ยก็ยังมี USB สามารถเสียบชาร์จได้จากในรูตรงนี้ได้ด้วยนะครับ แล้วก็มีช่องชาร์จไฟสามารถชาร์จเพิ่มได้ตรงนี้ได้ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเอาตู้เย็นมาต่อหรืออะไรก็ได้นะฮะตรงนี้ไล่มานะครับก็จะเจอกับช่องวางแก้วนะครับ อีก 2 ช่องนะครับ ซึ่งฝาเขาเนี่ยเป็นลายไม้ piano black นะ สวยมากๆ ผมเป็นคนชอบสี piano black มากๆ piano black นะฮะโอเค
พี่ชอบมากเลยปื้ม
ฮะชอบอะไรอีก
เจ้าของเก่าสองคันเนี้ย
เจ้าของเก่า2คันนี้ทำไม
ไม่เขาแลดูรักรถมากเลยนะ
รักรถ
คันเนี้ยเขาก็ติดสติกเกอร์กันรอยมา
โอ้โห สติกเกอร์ wrap มา
กันรอยตรงลายไม้
กันรอย ตรงลายไม้ต่างๆ
ใช่เนี่ย
คันนี้ก็มีเช่นกัน
ติดนี่ไง
ยังติดอยู่
ลายไม้แต่เนี้ยติดแบบใส
ลาย อ๋อ คันนี้ติดใส คันนั้นติดขุ่น
ใช่ ใช่อันนี้จะคือจะโชว์ลายไม้ติดหมดเลยนี่ติดตรงนี้ก็ติด
แต่ติดหมด อ๋อคันนี้ก็จะได้โชว์บนลายไม้
ใช่
ตรงกรอบที่วางแก้วเนี่ยนะ
อันนี้มันไม่ได้ลอกนะอันนี้คือสติกเกอร์ใช่
ไม่ได้ลอกเป็นสติกเกอร์ใช่
เนี่ยค่ะ โอ้เขาดูแลเขารักรถดีมากเลย
ใช่ ป้ายแดงเนี่ย3.5 ล้าน 3.7 ล้านอยู่ที่ช่วงใครได้ราคาไหนนะครับ ต้องถนอมนั่นแหละ รถดีๆ แบบนี้ มี option รักษาความปลอดภัยให้กับคนขับ และก็ทั้งคันแบบนี้นะครับ ควรแก่การดูแลให้ดีเท่านั้นนะครับ มาต่อกันที่ตรงนี้ดีกว่า อันนี้ใครถามว่าคืออะไร มันคือเบาะเย็นนั่นเองนะครับ สมมุติรถเราจอดอยู่ที่กลางแจ้ง เป็นเวลา1ชั่วโมง ภายในจะร้อนระอุ เราก็ปรับตรงนี้เลยนะครับปึ๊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 บเบาะของท่านคู่หน้านี้จะเปิดแอร์เย็นๆเป่าทั้งหลังขาบนลัมบ้านะครับ เป่าออกมาเย็นๆอย่างนี้ นั่งพิงไปความร้อนตูดของคุณก็จะหายไป
ก้นไม่มีสุกแน่นอนค่ะ
แน่นอนนะฮะหรือใครที่ไปเที่ยวต่างจังหวัดหน้าหนาว หนาวจัดๆเลย 10 องศา
ทำไง
ขึ้นมาไม่อยากให้รถเย็นเกินไป เพราะว่าอาการเย็นเนี่ยอาจจะทรมานกว่าการร้อน เพราะว่าจะทำให้เราชา
ทำให้เราป่วยได้ด้วยค่ะปรับอุณหภูมิไม่ทัน
ใช่ เรา ปรับอุณหภูมิไม่ทัน
อืม
เราขึ้นมาเจอเบาะเย็นฟุ๊บอุ้ย นั่งไปสักพักชาอีก
กลายเป็นไอติมอีกก้นเป็นไอติมอีก
เราก็ปรับให้มาเป็นเบาะร้อนได้
ปรับได้อีก
ซึ่งสถานการณ์แบบนี้อาจจะเกิดขึ้นได้น้อยมากๆในประเทศไทยแต่ก็เกิดขึ้นได้
มันคือร้อนแบบไหนปื้มร้อนมากไหม
ฮะ
มันร้อนกำลังพอดีใช่ไหม
แต่ความร้อนเนี่ยของเบาะเนี่ยก็จะเป็นแบบสบายๆอโรมาอะไรอย่างนี้
อ๋อไม่ได้ร้อนขนาดนั้นเนาะ
ใช่ มาถึงเจ้าเกียร์คันนี้นะครับ มาพร้อมกับเกียร์ออโต้นะฮะ มีทั้งหมด 7 speed ด้วยกัน สามารถปรับ manual ได้ขึ้นเขาลงห้วยสบายมาก ผมขับขึ้นเขาแล้วใช้ manual สับง่ายใช้ดีมากๆนะครับ เบรกคันนี้ก็เป็นเบรกไฟฟ้าแล้วแบบ auto brake hold ก็มีมาให้นะครับ traction มีมาให้ แล้วก็มาพร้อมกับ Eco Mode เท่ากับคันนี้เนี่ยขับได้ 3 โหมดด้วยกันก็คือ Eco Normal Manual นะครับ ก็คือผลักจากเกียร์ D มาทางขวา นะครับ ต่อมานะครับแอร์ของเจ้าคันนี้นะครับมีทั้งหมด 3 โซนด้วยกัน ปรับแยกอิสระเลือกอุณหภูมิได้ฝั่งซ้ายฝั่งขวาและข้างหลังนะครับ และเป็นดิจิตอลสวยๆเลยแผงแอร์เขาเนี่ยสามารถ touch screen ได้ด้วยนะฮะ ถัดมาจากแอร์ก็จะเจอกับหน้าจอกลางนะครับ ขนาด 9 นิ้ว รองรับการเชื่อมต่อได้ทุกรูปแบบเลยนะครับบลูทูธก็ได้ใส่ USB เข้าไปก็ได้ เป็น Apple CarPlay ก็ได้ มาต่อกันที่ออปชั่นพวงมาลัยนะครับ พวงมาลัยของเจ้าคันนี้นะครับ แน่นอนมีลายไม้ piano black มาให้อยู่แล้ว แล้วก็หุ้มด้วยหนังทั้งหมด 4 ก้านสวยๆเลยนะครับ แล้วออปชั่นที่เห็นอยู่ที่พวงมาลัยเนี่ยเยอะมากๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น multifunction นะครับที่สามารถควบคุมจอกลางได้นะครับ รับสายวางสายได้นะครับ และด้านขวามือนี้นะครับ สามารถเรียกดูข้อมูลจากจอ LED ที่อยู่ตรงกลางหน้าปัดเรือนไมล์ตรงนี้ได้ด้วยนะครับ สามารถเซตค่าต่างๆนะครับ ตั้งค่าตัวรถได้นะครับ แล้วก็เปิดปิดระบบความปลอดภัยต่างๆ ได้ที่เราใช้ เช่น lane keeping นะครับเขาก็จะเตือนเวลาเราออกนอกเลนใช่ไหมครับ บางคนไม่ชอบก็สามารถกดปิดได้จากปุ่มตรงนี้ควบคุมตรงนี้ได้เลยนะครับ Parking Assist ทำได้หมดนะครับ เตือนการชนด้านหน้ามีนะครับ Blind Spot นะครับ Blind Spot ก็คือตัวแจ้งเตือนเมื่อรถคันข้างๆ มาอยู่ใกล้เวลาเราจะออกเลน หรือว่าเราจะยังไม่ออกเลน เรามองกระจกข้างก่อนอะไรอย่างนี้ช่วยได้ดีมากๆนะครับ เจ้าคันนี้นะครับมาพร้อมกับ Cruise Control ที่เป็น Adaptive Cruise Control ด้วย ก็คือสามารถหยุดรถตามคันหน้าได้เลย สามารถกดตั้ง Cruise Control ได้ตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็กดระยะห่างจากคันหน้าได้จากปุ่มนี้เลยนะครับ ยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้นั่นเอง พอมองขึ้นไปข้างบนนี้ จะไม่ใช่กระจกธรรมดาและเพราะตัวนี้เป็น digital inner mirror นะฮะสามารถมองกระจกหลังเนี่ยโดยไม่ต้องผ่านคนนั่งทั้ง 6 คน 7 คนไปเลยนะครับ ไม่ต้องเห็นหัวใครทั้งนั้น เพราะตัวนี้เป็นกล้องที่ติดอยู่ด้านท้ายรถนะครับ สามารถมองรถหลังได้ผ่านเจ้ากล้องนี้ได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นเหมือนแผงควบคุมประตูหน้าต่างต่างๆนะครับ ก็คือเราสามารถกดเปิดประตูได้จากปุ่มคู่หน้าตรงนี้นะครับ แล้วก็กดเปิดประตูสไลด์ได้จากคู่ตรงนี้เลยนะครับ หรือปิดก็ได้นะครับ ฝาท้ายก็สามารถเปิดได้จากตรงนี้เช่นกันนะครับ แล้วก็สลูปนะครับ เปิดได้จากตรงนี้เช่นกันนะครับ กดเปิดได้จากคนขับก็ได้นะครับ หรือจากคนนั่งหลังเองก็ได้นะครับ มาถึงที่แผงประตูด้านฝั่งผมกันบ้างนะครับ ก็จะมาพร้อมกับเบาะที่สามารถปรับเซตได้ 3 ตำแหน่งด้วยกันเลยนะครับ ข้างๆนี้มีอะไรบ้าง มี push start นะครับ เปิดไฟสูงอัตโนมัตินะครับ แล้วก็นี้เลยที่ผมอยากให้เห็นคือซ้ายสุดนี้นะครับ ก็เป็นอุ่นพวงมาลัยนะฮะสำหรับใครที่ขับรถนานๆมือชานะครับ เราก็กดอุ่นพวงมาลัยได้เช่นกัน หน้าปัดเรือนไมล์นะครับ คันนี้มาพร้อมกับเลขไมล์น้อยๆเพียง 55,000 กิโลเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวเราไปสรุปราคาของเจ้า Alphard SC Package สีขาวและ SC Package สีดำคันนี้กันเลยดีกว่าว่าผมจะเปิดเท่าไหร่นะครับ
ไปกันเลยค่ะ
และสำหรับราคาของเจ้า Alphard ทั้งคู่นี้นะครับ ใครที่ยังตัดสินใจอยู่ระหว่างโฉม 40 หรือ 30 ผมบอกเลยว่า 30 ก็ใช้ดีไม่ต่างกัน และ 40 เนี่ย ราคาเขากระโดดไป 4 ล้านกว่าแล้วนะครับ
ถ้าลูกค้าไม่ซีเรียสติดว่าเป็นรถมือสองเราแนะนำสองตัวนี้เลยค่ะ ไมล์น้อย
แน่นอนใช้ดีมากไม่น้อย
ใช่เหมือนได้รถมือหนึ่งนั่นแหละ
ใช่แล้วเจ้าของเก่ารักษาดีทั้งคู่เลยนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็ก่อนลูกค้าจะรับรถไปเดี๋ยวเราสองคนอะเอารถอะไป service ให้ก่อน
แน่นอนเรื่องน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์พวกระบบน้ำทุกอย่างท่อน้ำท่ออากาศต่างๆ
เช็คให้หมดเลย
เราเช็คให้หมด
พวกเราซีเรียสกันมากเรื่องพวกนี้
นะครับ ถึงแม้ว่าจะไม่น้อยก็ตาม
ใช่ค่ะ
แต่เราก็ไม่ปล่อยผ่านแน่นอน
ลูกค้าได้ไปเอาไปเริ่มนับหนึ่งใหม่เลย
เอาไปเริ่มนับหนึ่งใหม่ก็คือเหมือนเซ็ต0 กิโลใหม่เลย
ใช่ค่ะ
10,000 โลก็ถ่ายน้ำมันเครื่องกันนะครับ
ดูแลกันไปยาวๆ
20,000 โลก็ถ่ายน้ำมันเกียร์เพิ่มไปด้วย
ทุกๆ 20,000 โลน้ำมันเกียร์
ใช่ และสำหรับราคานะครับของเจ้า Alphard ที่ปี 2021 สวยๆ คันนี้นะครับ ผมขอเสนอราคาอยู่ที่ 2,95,000 บาท คันพี่นุ้ยเท่าไหร่ครับ
คันนี้นะคะ Alphard ตัวท็อป 2.5 ลุยให้ไปเลยค่ะ ราคาอยู่ที่ 2,980,000 บาทเท่านั้นค่ะ ปี 22 นะคะ แล้วก็ไมล์
ไม่ 20,000กับไม่50,000
28,000 กับไมล์50,000
ใหม่ทั้งคู่สวยทั้งคู่ครับและราคานี้เราฟรีค่าจัดค่าโอนให้ด้วยนะครับ ทั้ง service ทั้งค่าจัดค่าโอนบอกเลยคุ้มๆแล้วนะฮะ
คุ้มค่ะ ลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจอยากจะเข้ามาลองรถทั้งสองคันนี้สามารถทักมาได้เลย เดี๋ยวเราจะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้
ด้านหน้านี้เลย
ข้างหน้า ค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดรถสวยๆ ดีๆ จาก HPC Garage ของเรานะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ทุกความเชื่อมั่นต้องเริ่มต้นที่ HPC
ได้ เริ่มต้นที่ HPC สำหรับคลิปนี้เราสองคนลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ